Passive Way Story ซีรีส์สอง เล่าเรื่องลงทุนให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมพ็อกอนนท์ยินดีต้อนรับสู่ Passive Way Story ซีรีส์สอง รายการที่จะทำให้การลงทุนของคุณเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น แล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของซีรีส์สองกันแล้วนะครับ แน่นอนว่าใน episode นี้ย่อมเป็นเรื่องราวที่เข้มข้นในแบบที่คุณไม่เคยได้ฟังที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอน เพราะผมจะหยิบยกเรื่องราวหนึ่งในบุคคลประวัติศาสตร์การเงินที่ทั่วโลกรู้จักกันในฐานะปีศาจแห่ง Wall Street ที่โด่งดังจากกลโกงครั้งใหญ่จนกลายมาเป็นตำนานแชร์ลูกโซ่ระดับโลกครับ แต่ก่อนจะไปฟังตอนสุดท้ายนี้ขอคุณผู้ฟังทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ติดตามเราเอาไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก Passive Way และ Jitta Wealth ที่เราตั้งใจจะมานำเสนอให้คุณได้ฟังในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านน่าจะเคยได้ยินข่าวว่ามีคนต้องสูญเสียเงินจำนวนมหาศาลจากการถูกหลอกให้ลงทุนผ่านแชร์ลูกโซ่ในบ้านเราใช่ไหมครับ ซึ่งหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่มักจะมีจุดเริ่มต้นที่คล้ายๆกันครับ นั่นคือหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริง เพื่อดึงความสนใจนักลงทุนก่อนจะสร้างความเชื่อมั่น สร้างความไว้วางใจ ด้วยการโชว์ความสำเร็จของคนที่เคยลงทุนแล้ว หรือแซงว่ารู้จักคนใหญ่คนโต บุคคลที่มีชื่อเสียงบ้าง แต่ท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างล้วนเป็นเรื่องลวงโลกทั้งนั้น แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าเรื่องลวงโลกผ่านแชร์ลูกโซ่นั้นมีเหตุการณ์ที่โลกไม่ลืมเกิดขึ้นในต่างประเทศเช่นเดียวกัน และต้นเหตุที่ผมกำลังจะพูดถึงในครั้งนี้มีชื่อว่า Bernie Madoff ตำนานแชร์ลูกโซ่ระดับโลก ที่เรื่องราวของเขาถูกนำมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ The Wizard of Lies ที่ฉายทางโทรทัศน์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทางช่อง เอช บี โอ รวมไปถึงสารคดี Madoff The Monster of Wall Street ที่ฉายอยู่บน Netflix ในช่วงเวลานี้ด้วย เขาเป็นใครทำไมถึงถูกเรียกว่าเป็นปีศาจแห่ง Wall Street ไปฟังกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับเมดอฟกันก่อนดีกว่าครับ ว่าทำไมเขาถึงเข้ามาผูกมิตรกับนักลงทุนในตลาดหุ้นได้อย่างแน่นแฟ้น ก่อนจะกลายเป็นมิจฉาชีพที่สร้างความเสียหายได้มากกว่า สอง ล้านล้านบาท หรือ หกหมื่นสี่พันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เบอร์นาร์ด เมดอฟ เกิดที่เมืองบรุกลินย่านควีนสหรัฐอเมริกา ในครอบครัวชนชั้นแรงงานครับ โดยชีวิตช่วงวัยเรียนมัธยมก่อนที่เมดอฟจะเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย เขาเริ่มหารายได้จากการเป็น lifeguard ที่คลับแห่งหนึ่งในสหรัฐ ก่อนที่เมดอฟจะจบการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านรัฐศาสตร์จาก Hofstra University เขาตัดสินใจนำเงิน ห้าพัน เหรียญที่เกิดจากการเก็บเล็กผสมน้อย มาก่อตั้งบริษัทการเงินที่มีชื่อว่า Bernard L. Madoff Investment Security ครับ ธุรกิจของเมดอฟถือว่ารุ่งเรืองและมีชื่อเสียงโด่งดังมาก ซึ่งหนึ่งในความสำเร็จของเมดอฟก็มาจากการที่พ่อตาของเขา นั่นก็คือนักบัญชีชื่อดังอย่างซาอูลอัมเพลนั่นเอง เมดอฟโฟกัสกับธุรกิจการสร้างสภาพคล่องให้ตลาดหุ้นเต็มตัว และเติบโตอย่างรุ่งเรืองมากในช่วงปี สองพันห้าร้อยสาม และด้วยความน่าเชื่อถือของเมดอฟบวกกับตัวเขาเองเริ่มใช้เทคโนโลยีทางด้านคอมพิวเตอร์ที่ก้าวหน้าในสมัยนั้น มาใช้ในการแจ้งราคาให้กับลูกค้าทำให้ในที่สุดเมดอฟก็ได้รับความไว้วางใจและก้าวขึ้นเป็นประธานตลาดหุ้น NASDAQ ในที่สุด ซึ่งความสำเร็จในครั้งนี้ยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของเมดอฟยิ่งดูดีและน่าเชื่อถือมากขึ้น ใช่แล้วครับ คุณฟังไม่ผิด เมดอฟเคยเป็นประธาน NASDAQ ด้วยชื่อเสียงที่ดีงามกับความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับกลต.สหรัฐ ทำให้คุณจินตนาการได้ยากมากว่าเมดอฟจะเป็นหมาป่าในคราบลูกแกะช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม บริษัทของเมดอฟกลายมาเป็นบริษัทผู้สร้างสภาพคล่องระดับท็อปของสหรัฐในสมัยนั้น โดยมีทรัพย์สินประมาณ สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ และทั้งหมดนี้คือจุดเริ่มต้นของเมดอฟ หนึ่งในบุคคลที่ได้รับฉายาว่าปีศาจแห่ง Wall Street ในเวลาต่อมาครับ ถึงตรงนี้หลายคนคงเริ่มอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเมดอฟใช้กลโกงแบบไหนจึงสามารถสร้างความเชื่อใจจนหลอกให้คนมาร่วมลงทุนกับเขาได้มากมายขนาดนี้ ปฏิบัติการของเมดอฟเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เขาโด่งดังและมีชื่อเสียงมากที่สุดนั่นแหละครับ ซึ่งในช่วงนั้นเมดอฟได้เริ่มต้นปฏิบัติการฉ้อฉลครั้งใหญ่ที่ถูกเรียกว่า Ponzi Scheme โดยแผนลวงโลกของเมดอฟใช้หลักการเดียวกับเจ้าของตำนานอันฉาวโฉ่นั่นก็คือชาลพอนซี โดยใช้ผลตอบแทนที่สูงลิ่วเป็นตัวล่อเพื่อให้เหยื่อหลงกลมาร่วมลงทุนกับเขาเมดอฟได้ส่งหนังสือเชิญชวนโดยมีเนื้อหาเขียนบอกเอาไว้ว่ามันเป็นการลงทุนที่แทบปราศจากความเสี่ยงและการันตีผลตอบแทน ระยะแรกเป้าหมายของเมดอฟไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ แต่เป็นหมู่เพื่อนสนิทญาติและคนรู้จักก่อนจะขยายวงไปเรื่อยๆ จนเริ่มมีผู้คนสนใจลงทุนมากยิ่งขึ้น เพราะผลตอบแทนที่สูงถึง สิบสองถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นสิ่งที่ใครๆก็ปรารถนา ทั้งมูลนิธิห้างร้านบริษัทไปจนถึงคนดังเชื้อพระวงศ์จากประเทศอื่น ก็ต่างแห่มาลงทุนกับชายคนนี้ด้วยเป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือผลตอบแทนที่สูงลิ่ว แน่นอนครับว่าด้วยภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือทำให้การการันตีผลตอบแทนที่สูงลิ่วของเมดอฟไม่ได้สร้างความแคลงใจเลยแม้แต่น้อย และตัวเมดอฟเองก็มีกลยุทธ์ที่ร้ายกาจเพราะเขาไม่ได้เลือกนักลงทุนมั่วๆให้มาเป็นส่วนหนึ่งในการฉ้อฉลของเขา หากมีคนมาขอลงทุนกับเขาแบบโต้งๆเมดอฟจะปฏิเสธไปซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่เรียกว่า Pay Hard to Get ทำให้นักลงทุนที่อยู่ในกองฉ้อฉลของเขา เป็นนักลงทุนที่เมดอฟมั่นใจว่าจะเชื่อมั่นเขา และไม่เคลือบแคลง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แม้ว่าจะมีคนพยายามตั้งข้อสังเกตและรายงานไปยังกลต.สหรัฐหลายต่อหลายครั้ง แต่ด้วยความทันสมัยของการวางระบบในบริษัทและความสัมพันธ์อันดีงามกับกลต.ทำให้แผนการของเมดอฟหลุดจากการตรวจสอบของกลต.มากถึงแปดครั้ง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีจุดจบครับ รวมไปถึงเรื่องลวงโลกของเมดอฟด้วยเช่นกัน จุดจบของการฉ้อฉลครั้งนี้เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งหากคุณผู้ฟังจำกันได้ ปีนั้นเป็นปีที่สหรัฐเผชิญวิกฤตการเงินครั้งใหญ่ นั่นก็คือวิกฤตสินเชื่อซับไพรม์นั่นเอง ผลจากความผันผวนของตลาดการเงินและการลงทุนที่เกิดขึ้นทั่วโลกในปีนั้น ทำให้นักลงทุนหลายรายต้องการสภาพคล่องครับ จึงพร้อมใจมาขอถอนเงินจากเมดอฟพร้อมๆกัน ซึ่งคิดเป็นจำนวนเงินถึงกว่า เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าเทียบเป็นเงินบาทก็คิดเป็นเงินที่มากกว่า สองแสน ล้านบาทครับ และเหตุการณ์นี้แหละครับที่ทำให้เมดอฟต้องเร่งหาเงินเพื่อมาจ่ายคืนให้กับนักลงทุน แต่ทว่ากองทุนของเมดอฟกลับไม่เคยมีอยู่จริงตั้งแต่ต้น เมดอฟจึงไม่สามารถตอบสนองข้อเรียกร้องของคนที่เคยเชื่อใจเขาได้ ท้ายที่สุดความจริงก็ถูกเปิดโปงในช่วงต้นเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั่นเอง ซึ่งก่อนที่เมดอฟจะถูกจับกุมตัว เขาตัดสินใจสารภาพกับลูกชายทั้งสองของเขาว่าการดำเนินการของกองทุนที่ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำนั้น แท้จริงแล้วมันคือเรื่องโกหกครั้งใหญ่ครับ ก่อนไปฟังกันต่อผมอยากแนะนำให้คุณรู้จักกับเว็บไซต์ passive way dot com เว็บที่รวบรวมความรู้การลงทุนสนุกๆแบบเข้าใจง่ายให้กับทุกคนครับ หากคุณไม่อยากพลาดพอดแคสต์ตอนใหม่กดเข้าไปที่เว็บไซต์ passive way dot com แล้วกรอกอีเมลของคุณเข้าไปในช่องสมัครรับข่าวสาร เราจะนำพอดแคสต์ตอนใหม่และความรู้การลงทุนดีๆมาเสิร์ฟให้คุณถึงที่ครับ เช้าวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เมดอฟถูกตำรวจจับกุมที่เพนท์เฮาส์ในแมนฮัตตัน ด้วยการกระทำความผิดอาญาฐานฉ้อฉลกลโกงกว่า สิบเอ็ด กระทง ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินคดีนี้ประเมินขนาดการฉ้อฉลในครั้งนี้ด้วยความเสียหายที่เกิดขึ้นประมาณ หกหมื่นสี่พันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยใช้ตัวเลขประเมินที่อยู่ในบัญชีของลูกค้ากว่า สี่พันแปดร้อย รายครับคำถามที่ชวนคิดคือสำหรับกรณีของ Bernie Madoff ทำไมเขาถึงหลอกให้นักลงทุนเชื่อใจได้นานกว่า สามสิบ ปี อย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนต้นว่ากลโกงของเมดอฟคือการใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Ponzi Scheme หรือการแชร์ลูกโซ่ โดยสิ่งที่เมดอฟทำคือนำเงินลงทุนของคนล่าสุดที่หลอกมาได้ไปจ่ายให้กับคนก่อนหน้า ซึ่งเป็นเหมือนดอกเบี้ยแล้วก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆครับจนทำให้กองทุนของเขาสามารถจ่ายผลตอบแทนให้นักลงทุนได้ถึง สิบสองถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามคำชี้ชวน ที่น่ากลัวกว่านั้นคือเมดอฟยังเพิ่มความน่าเชื่อถือโดยการจัดทำรายละเอียดสรุปหลักทรัพย์และภาพรวมของบริษัทที่ปลอมขึ้นมาส่งไปถึงมือของนักลงทุนด้วย แต่ก็มีหลายคนอยู่เหมือนกันครับที่อยากรู้ว่าเมดอฟลงทุนยังไง แต่คำตอบที่ได้จากชายคนนี้คือข้ออ้างว่าวิธีการลงทุนนั้นมันมีความซับซ้อนเกินกว่าที่คนนอกจะเข้าใจได้ ดังนั้นเขาจึงขอเก็บความลับเอาไว้คนเดียว หนึ่งในกลยุทธ์ที่เมดอฟใช้คือเขามักปฏิเสธการพบปะกับผู้ลงทุนโดยตรง ซึ่งท่าทีเช่นนี้กลับไม่ได้ทำให้ความเชื่อมั่นในตัวเขาลดน้อยลงเลยครับ ในทางตรงกันข้ามมันกลับยิ่งเพิ่มความน่าสนใจในตัวชายคนนี้มากขึ้น เพราะนักลงทุนบางคนไม่กล้าที่จะถอนเงินออกเพราะกลัวที่จะพลาดโอกาส ความน่าเชื่อถือของเมดอฟยังการันตีด้วยตำแหน่งทางสังคมไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาทางการเงินของหน่วยงานภาครัฐกลางกลตของสหรัฐอเมริกา เป็นผู้ทรงอิทธิพลในแวดวงตลาดหุ้นจากการพัฒนาโครงสร้างตลาดและระบบการซื้อขายอิเล็กทรอนิกส์ เป็นผู้ร่วมก่อตั้งและยังเป็นถึงอดีตประธานตลาดหุ้น NASDAQ ตลาดหลักทรัพย์ที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก เป็นคณะกรรมการของ เอ็น เอ เอส ดี ซึ่งเป็นองค์กรระดับโลกที่มีบทบาทสำคัญในการซื้อขายตราสารทางการเงินของสหรัฐอีกองค์กรหนึ่ง มาถึงตรงนี้ถ้าจะวิเคราะห์ย้อนกลับไป ปัจจัยที่ทำให้กลโกงของเมดอฟประสบความสำเร็จ ส่วนหนึ่งมาจากการอาศัยช่องว่าง ด้านกลไกการตรวจสอบที่หละหลวมของระบบการเงินสหรัฐในสมัยนั้นครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดความโลภจากการเห็นผลตอบแทนที่สูงลิ่วน่าจะเป็นเหตุผลอันดับต้นๆที่ทำให้กลโกงของเมดอฟประสบความสำเร็จเป็นระยะเวลานานกว่า สามสิบ ปี สุดท้ายแล้วเมดอฟได้เสียชีวิตในเรือนจำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาครับ ครอบครัวของเมดอฟล่มสลาย ลูกชายทั้งสองคนของเมดอฟเสียชีวิตลงจากการตัดสินใจจบชีวิตตัวเองและโรคร้าย รวมไปถึงภรรยาของเมดอฟ ในตอนนี้ได้กลายเป็นคนไร้บ้านไม่มีที่อยู่ และถูกตราหน้าจากสังคมตลอดไป เรื่องราวของเมดอฟเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างน่าเศร้า เขาได้สร้างความเสียหายจนทำให้หลายคนยอมแพ้ให้กับชีวิต แต่มันก็ได้ให้ข้อคิดและบทเรียนอยู่เหมือนกันครับ และผมได้สรุปข้อคิดและบทเรียนจากตำนานฉ้อโกงฉุดเฉาในครั้งนี้มาให้คุณแล้วครับ ในมุมมองของผมเองผมมองว่าการลงทุนไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตาม สิ่งที่คุณควรรู้ก่อนเลยคือคุณกำลังลงทุนในสินทรัพย์อะไรครับ เพราะถ้าจับต้องไม่ได้หรือเปิดเผยไม่ได้ แต่พร้อมที่จะจ่ายคืนด้วยผลตอบแทนที่สูงลิ่ว ก็ให้ตั้งข้อสงสัยเอาไว้ก่อนเลยว่า อาจจะเข้าข่ายหลอกลวงจากกลโกงของมิจฉาชีพ ผมอยากให้คุณจำเอาไว้เสมอครับว่า การลงทุนที่บอกว่าการันตีผลตอบแทนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่มีวันขาดทุน เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และมักมีอันตรายที่แอบแฝงอยู่เสมอ อย่าลืมว่าเหตุการณ์ในลักษณะนี้ยังคงเกิดขึ้นวนเวียนอยู่ในโลกการลงทุน เพราะคุณยังคงเห็นข่าวการถูกหลอกให้ลงทุนผ่านเครือข่ายแชร์ลูกโซ่จนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วคุณสามารถเลี่ยงการลงทุนกับเมดอฟได้ เพียงแค่เอะใจสักเล็กน้อยและหาข้อมูลในสิ่งที่คุณลงทุนอย่างละเอียดก่อนที่จะลงทุนจริงๆ ความโลภเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดเรื่องราวนี้ขึ้น แต่จริงๆมันมีอีกสิ่งหนึ่งที่ลึกมากกว่านั้นครับ นั่นก็คือความอิจฉา เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดกระแสปากต่อปากในการลงทุนของเมดอฟขึ้น เมื่อนักลงทุนคนอื่นเห็นว่านักลงทุนคนนี้ได้รับผลตอบแทนอย่างงามจากการลงทุนกับเมดอฟ ก็เริ่มทำให้เกิดความอิจฉาขึ้นก่อน จากนั้นความอิจฉาก็เริ่มเปลี่ยนเป็นความโลภจนทำให้นักลงทุนหน้ามืดตามัวเอาเงินไปให้เมดอฟลงทุนโดยที่ไม่สงสัยหรือเคลือบแคลงใจอะไรทั้งนั้น แต่ก็เป็นไปได้นะครับว่านักลงทุนบางคนอาจจะมีความสงสัยหรือเคลือบแคลงใจ แต่ก็ไม่อยากถอนเงินออกจากกองทุนที่ทำผลตอบแทนได้สูงขนาดนี้ จนบังคับใจตัวเองให้เชื่อว่าคงไม่มีอะไรในกอไผ่หรอก แต่หารู้ไหมว่าปีศาจตัวนี้กำลังกลืนกินเงินเก็บทั้งชีวิตของคุณไปอย่างช้าๆ ในแบบที่ไม่มีใครช่วยคุณได้ จริงๆ เรื่องราวของเมดอฟยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะมากครับ แต่อันนี้เป็นเวอร์ชั่นฉบับย่อ หากคุณอยากรู้รายละเอียดเรื่องราวนี้ทั้งหมด แนะนำให้ไปดูสารคดี Madoff The Monster of WallStreet บนแพลตฟอร์ม Netflix นะครับ เรื่องราวของ Madoff ทำให้ผมนึกถึงประโยคนึงของปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ที่พูดเกี่ยวกับความเสี่ยงเอาไว้ว่า ความเสี่ยงมาจากการที่คุณไม่รู้ตัวว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ นักลงทุนหลายคนที่ลงทุนกับเมดอฟเจอกับความเสี่ยงข้อนี้เต็มๆ เพราะพวกเขาไม่เคยรู้เลยว่าเมดอฟลงทุนในอะไรอยู่ จนต้องสูญเสียเงินลงทุนทั้งหมดไป ผมหวังว่าเรื่องราวของเมดอฟในตอนจบของซีรีส์สองนี้จะช่วยให้คุณมีสติในการลงทุน และรอดพ้นจากเหล่ามิจฉาชีพที่ยังคงวนเวียนอยู่ในทุกวันนี้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน Passive Way Story ซีรีส์ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Passive Way Story ซีรีส์สอง เล่าเรื่องลงทุนให้เป็นเรื่องง่าย ติดตามเราได้ที่ Facebook YouTube Blockdit Spotify Apple Podcast Google Podcast และ SoundCloud ของ Passive Way จิตตะ และ Jitta Wealth นะครับ